ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย สนับสนุนรายการโดยคอลลาเจนเปปไทด์นำเข้าจากญี่ปุ่น 100% จากปลา มึงจะดูอะไรกันนักหนา เออ ยังไง
สัญญาจะเล่าให้จบ
ครับ
พอวันนั้นน่ะหนูนั่งอยู่ที่ร้านที่ห้างเซ็นทรัลอะเวสเกตอะไอร้านสลัดแฟคทอรี่อะ
อืม
นั่งกินสลัดกับโยเกิร์ตกับสามีอยู่แล้วหนูก็นึกถึงวันนั้นน่ะไอ้น้องมันเพิ่งเล่าให้หนูฟังอะหนูเกิดหัวเราะขึ้นมาแล้วเกือบสำลักค่ะพี่เป้
เออทำไมอ่ะ
คือน้องคนเนี้ย เขาชื่อเชอรี่เป็นสาวประเภทสองชื่อจริงชื่อนายวิเชียร
ครับ
เขาบอกเขาอยากเปลี่ยนชื่อแต่หมอดูบอกว่าชื่อเนี้ย
อืม
มันแสดงความเป็นตัวตนทำให้เขาไม่สามารถเปลี่ยนชื่อได้แต่ชื่อจริงเขาชื่อเล่นชื่อเชอรี่
ครับ
น้องเป็นสาวสองที่สวยมาก
อืม
แล้วก็ทำงานอยู่บาร์
ครับ
ทำงานอยู่บาร์ประเภทหนึ่ง
อืม
แล้วก็คือนั่นด้วยง่ายๆที่บาร์นี้มีทั้งผู้หญิงแท้และก็ผู้หญิงเทียม
ครับ
นะคะ
อา
คราวนี้ น้องคนนี้รู้จักหนูมาจากใครอีพี่แจ็ค อีพี่แจ็คเป็นคนติดต่อให้มาคุยกับหนู พอหนูฟังปุ๊บหนูแซงคิวอีพี่แจ็คไปเลยรอไปก่อนนะพี่แจ็ค
อืม เออ ยังไงฮะ
น้องบอกว่า ก็น้องก็ไปกับแขกด้วยอะไรด้วยง่ายๆ แล้วก็คราวนี้มันมีอยู่วันหนึ่ง
ครับ
มันมี คนญี่ปุ่นคนหนึ่ง มาพาน้องไป
ครับ
ก็อะไรกันตกลงค่าแรงกันเรียบร้อยแล้ว
อืม
ปรากฏว่าพาน้องไปที่โรงแรม
ครับ
และเขาก็บอกว่า ฉันจะไม่ทำอะไรเธอแต่ขอให้เธอ ถอดแค่เสื้อข้างบน
อืมอืม อืม
ห้ามแก้ผ้า
อา
น้องเขาก็งงว่า you don't want to make love with me คือคุณไม่ต้องการ
เออๆ
อะไรกับฉันหรอเขาบอก no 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 มันก็งงแล้วว่าเราจะเอากูมาทำไมวะ
อืม เออ ครับ
คราวนี้ ญี่ปุ่นคนเนี้ยมันก็ไปเปิดเพลงเพลงหนึ่ง
ครับ
ซึ่งน้องบอกว่าหนูจำทำนองได้เดี๋ยวเราก็บอก มันเป็นเพลงยังไงวะ อ๋อเพลงซูบารุใช่ใช่พี่พลอยร้องได้เหรอ
อืม
รู้จักเดี๋ยวพี่พลอยลองดิทำไมวะ
อืม
หนูอยากจะรู้ว่าจะได้อารมณ์ไหม
ครับ
ทำไมวะอ่ะเดี๋ยวลองร้องเมโยโทชิเตนานิโมมิเอจูโอ้โหหน้าไอ้ญี่ปุ่นคนนั้นลอยขึ้นมาเลยมันบอก
อืม
ทำไมอะน้องพอมันฟังเพลงนี้มันก็นั่งจิบไวน์แล้วมาให้หนูถอดเสื้อแล้วมันก็ให้หนูยกแขนขึ้น
อา ครับ
ยกแขนสองข้างเหมือนชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนนะพี่พลอย
เออๆๆสุดแขนเลย
แล้วมันก็
เออ
แล้วมันก็เอาจมูกมาดมจักแร้หนู
เออๆเออ
มันดมมันดมแล้วมันก็ไปมันก็ยืนช่วยตัวเอง
เออ
แล้วมันก็บอกโอเค
เออ
อยู่กลับไปได้แล้ว
ฮะ
จ่ายเงินมา3,000 บาท
เดี๋ยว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 ก่อน
หนูบอกแล้วหนูว่าอยากหนูกลัวขำ
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะคืองี้ก่อนคือเขาจ้างน้องเชอรี่ไปห้องไปโรงแรมเปิดปุ๊บเปิดเพลง
ค่ะ ใช่
เปิด
เปิดเพลงซูบารุ
ไวน์อะไรเรียบร้อยเสร็จปุ๊บสร้างบรรยากาศในห้องอย่างดี
อะ
บอกน้องว่าอย่าเพิ่งห้ามถอดเสื้อผ้าห้ามแก้ผ้าจากนั้นให้น้องชูมือขึ้นสองแขนขึ้นอย่างนี้
ใช่ ของแขน
เออแล้วตัวเองก็เดินเข้าไปใกล้ๆแล้วก็เอาจมูกไปดมที่ตรงจักแร้ทั้งสองข้าง
ใช่
แล้วก็
ขำมันแข็งขึ้นมา
ลวก แล้วก็ลวกก๋วยเตี๋ยวตัวเอง
ใช่
เฮ้ย
มันบอกว่าคราวนี้มันบอกว่ามันน่ะชอบน้องคนนี้แล้วขอไลน์ แล้วพอวันรุ่งขึ้นมันก็ส่งไลน์
เออเออ เดี๋ยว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 พลอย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 อย่าเพิ่ง
คะ
ถามหน่อยแล้วน้องตอนนั้นน้องก็ตกใจไหมว่า
เขาก็งงสิว่ามึงไม่ทำอะไรกูเหรอแค่นี้เองเหรอ
เออ
แล้วได้เงินมา3,000
เออ
บาทน้องโอเคมาก
แล้วจบแค่นั้นเลยหมายถึงว่าจบแค่นั้นแล้วก็กลับบ้านเลยเหรอ
จบแค่นั้น กลับมาได้เลย
เฮ้ย
น้องก็เอาเรื่องนี้มาเล่าให้เพื่อนที่บาร์ฟัง
เออ
เพื่อนก็บอกเฮ้ยงงว่ากูอยากได้แขกแบบนี้ว่าไม่กูจะไม่ต้องเจ็บจีนี้ คราวนี้วันรุ่งขึ้นญี่ปุ่นคนนั้นไลน์มาหา
เออชอบไงเออ
please take photo to me
เออเออ
มันก็ถามว่า photo your armpit ฮะให้ถ่ายรูปจักรแลส่งมาให้มัน น้องก็ถ่ายน้องก็ชูแล้วก็ถ่ายส่งไปให้มันพี่เป้
โอ้โห โอ้โห เออเออเออ
พอถ่ายเสร็จ มันก็โอนเงินมาให้น้องขอบัญชีโอนมาให้น้องอีก3,000 บาท
ขอดูจักรแล
ใช่โอนเงินมาให้มัน3,000 บาท มันคือคราวเนี้ยมันก็เลยถามตรงๆว่ายูไม่อยากดูอย่างอื่นในร่างกายเหรอมันบอกว่าไม่อ่ะมันไม่มีอารมณ์ถ้ามันดู
อะไรวะ
จักรแลเมื่อไหร่อ่ะ ขำมันจะแข็ง
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ คือน้องขอโทษนะต้องถามแบบนี้เพราะว่าจักรแลของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันคือความหมายคือน้องน้องเขารักแร้ขาวเลยใช่ไหม
ขาวทำเลเซอร์
อ๋อ โอเคขาวเนียน
สไตล์คือ ขาวสวยเนียน
อ๋อไม่ใช่แบบ
คือส่งไปให้
ไม่ใช่แบบมีขนไม่ใช่นะ
ไม่ใช่คราวนี้
อ๋อโอเค
เนี้ยญี่ปุ่นคนเนี้ยเขาก็ทักมาหาน้องบ่อย
เออ
ให้ส่งรูปไปให้ดูประจำคราวนี้เขาบอกว่า มีเพื่อนคนไหนอ่ะอยากได้เงินใช้ไหมให้ถ่ายรูปส่งมา
เออ
เขาจะให้คนละ3,000แล้วเขาก็จะให้น้องอ่ะให้น้องเชอรี่500 บาทเป็นค่าแนะนำ คราวนี้สาวๆก็ต้องการสิ สาวๆต้องการมากก็ถ่ายส่งกันไปพี่แล้วก็ได้เงินจริงๆใช่คราวนี้พอวันหยุดของมัน
เออ เออ เอาได้จริงอีกเอา เฮ้ย
ของซาโจ้คนเนี้ยพอซาโจ้เขาหยุดใช่ไหมเขาก็มาหาพวกน้องๆที่บาร์
ครับ อืม
คราวเนี้ย เขาก็จะเลือกผู้หญิงอะ มาม่าสั่งก็ถามเลยต้องการนำบังอะไรนะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อืมอืม
เขาก็เลือกไปสามสี่คนเข้าไปในห้องที่เป็นห้องคาราโอเกะ
ครับ
อ่ะคราวเนี้ยเขาซื้อดื่มแจกคนเลยพี่
เออ
แล้วคราวเนี้ยเขาก็ให้ทุกคนน่ะนั่งยกแขนขึ้นโชว์จักรแลทีละคน
ชู กูจะบ้าตาย
แล้วมันก็มาไล่ดมทีละคนพี่แล้วมันก็ยืนลวกของมันไปไล่ดมทีละคน แล้วก็พอมันเสร็จมันก็ให้เงินทุกคนนะคนละ3,000 บาท
เฮ้ย
ใช่พี่แล้วคราวนี้มันมีเด็ดกว่า
อะไรยังไม่เด็ดกว่านี้อีกเหรอ
มันบอกว่า ถ้าผู้หญิงคนไหนสวยๆไม่โกนขนจักแร้
เออ
มาเป็นขนขนอย่างนั้นนะมันจะให้คนนั้นละ10,000
เออเออ
บาท
โอ้แบบธรรมชาติเลยแบบ
คราวนี้ทุกคนอยากได้เงินพี่
ธรรมชาติเลย เออไม่อย่าบอก
เล่นไม่โกนกัน ไม่โกน แล้วไปปลูกด้วยไปใช้ยาที่เขาปลูกหนวดมาทากันเพื่อให้ขนจักแร้มันยาวยิ่งยาวยิ่งได้
โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ เออ
โอ้ยพอมันเห็นปุ๊บมันมาที่บาร์เลยพี่ซาโจ้คนเนี้ย ใครที่ขนยาวๆได้สามคนเอาไปสามคน
อะไร
วันรุ่งขึ้นเด็กมันกลับมาเล่าให้เชอรี่ฟัง
เออ
มึง มันเขี่ยขนกูเล่นกันน่ะ แล้วมันมีความสุขกับการดูขนจักแร้กูมากเลยมึง แล้วมันก็ช่วยตัวมันเองจนมันเสร็จนะมันก็เปิดเพลงซูบารุฟังอ่ะ
เออ โอ้ย
คือทุกคนแบบกลายเป็นเรื่องตลกมากเลยว่าเฮ้ยมันเป็นโรคจิตหรือเปล่าวะ
อืม
คือมันจะมีคนบางประเภทที่ว่าจะมีอารมณ์กับจุดใดจุดหนึ่งในร่างกายมนุษย์น่ะพี่เป้
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะคือถ้าแบบนี้คือเขาไม่ต้องเสียตังค์ก็ได้อะจริงๆนะไปอยู่ไปนั่งอยู่ตามสวนสาธารณะที่เขาออกกำลังกายกันน่ะ เออสาวๆบาร์เลย
มันไม่ได้อารมณ์อะมันต้องแบบ
ทำไมอ่ะ
ได้สัมผัสได้แบบ
อ๋อ
อย่างเวลาถ่ายรูปไปอ่ะมันจะมีการซูม วืบ ขับไปเห็นแบบว่างานรักแร้โอท็อป
หรือไม่งั้นก็คือหรือไม่งั้นก็ ไปแบบตามที่เขาโหนบาร์โหนอะไรกัน <laughs> หรือ
ประมาณว่ามันไม่น่าจะมีอารมณ์อ่ะพี่มันเหมือนกับว่ามันจะต้องแบบ
หรือโหนรถเมล์ หรอ
แต่งตัวด้วยอะไรด้วยคราวเนี้ย
หรอ จะบ้าตาย
ความที่เชอรี่เริ่มสนิทกับซาโจ้คนเนี้ย
เออ ครับ
มีวันหนึ่งอ่ะ ซาโจ้ชวนเชอรี่กับเด็กอีกสองคนไปเที่ยวเมืองจีน
อืม
โดยการจ่ายค่า drink ซื้อเวลาให้หมดเลยจ่ายให้ทุกอย่าง
ครับ
ให้เงินด้วยคนละ40,000
เออ
ให้ไปกับเขาเนี่ยแหละรู้ไหมไปทำอะไร
ไม่ไปทำอะไรฮะ
ไปแอบถ่ายรูปจักรแลผู้หญิงจีนที่เขาชอบไว้ขนยาวๆ <laughs> พวกผู้หญิงจีนเขาชอบไว้ขนกัน ถ่ายส่งมาถ่ายแล้วก็ให้มันดูอ่ะ มันมีความสุขกับจุดนั้นมากอ่ะพี่
อืม
แล้วพอตกกลางคืนทำกิจกรรมกัน
ครับ
ก็สไตล์เดิมอ่ะ ไม่มีการ make love อะไรเลยพี่ แค่ทุกคนนอนโชว์วงแขนให้มันเขี่ยขนเล่นอ่ะผู้หญิงที่ไปก็ห้ามโกนนะ
เออ
ทุกคนอยากได้เงินหมื่นอ่ะก็ไม่โกนอ่ะพี่แต่ใส่เสื้อกับไอ้นี่ไม่ได้อ่ะโชว์ไม่ได้
ว่า ว่า โอ้พี่ เออ เออพี่ว่านะเขาคงแบบนอนขำกันทั้งคืนนะจริงๆไอ้คนโดนเขี่ยคงขำอ่ะจักรจีอ่ะ
มันจะเหลือเหรอพี่พวกมันนั่งขำเอาว่ามาพี่พลอยหนูนะแม่งขำนะ ขำเกือบขีดนะแต่พวกหนูทำหาอะไรไม่ได้พวกหนูต้องเก็บอาการกั้นขำไว้สุดชีวิตพอมันออกจากห้องกันนั่งหัวล้อกันนะ
เดี๋ยวก่อนนะ พี่ พี่ถามนิดนึงอาจจะถามลึกลงไปนิดนึงนะ
ค่ะ ค่ะ
คือไอ้ตรงรักแร้ของผู้หญิงที่เขาโชว์ที่เขามาเขี่ยอะไรก็แล้วแต่เขาใช้แค่มือสัมผัสหรือว่าตรงนั้นด้วย เออ
อืมเขาดมแล้วก็เลีย
อ๋อ
แต่ตรงนั้นไม่สัมผัส คือเขาดมแบบ โอ้ยพี่หนูกลัวขมคอว่ะ <laughs> คือ
เออ แล้ว
คือน้องเขาบอกว่าอธิบายนะ
แล้ว แล้วถ้าไปเจอ
มันเอาจมูกมันเอาจมูกไซส์จนพวกหนูจักกะจี้อะมาดามจักกะเดียมขึ้นมาเลยมันว่าแล้วมันก็เลียตอนมันเอาลิ้นเลียโคตรจักกะเดียมเลยอะมันว่าอย่างเงี้ย
โอ้มันจะกระจีดิโอ้ใช่ แล้วถ้าไปเจอ คนที่มีกลิ่นเต่าแรงๆทำไงวะน่ะ
มันไม่ให้ทาโรลออนเลยมันชอบกลิ่นธรรมชาติ มันมีอยู่รอบหนึ่งที่น้องๆเพิ่งอาบน้ำ ซาโจ้ไม่โอเคซาโจ้ให้ไปวิ่ง
เออ
ให้ได้กลิ่น
โอ
คือซาโจ้ต้องการกลิ่นที่แบบธรรมชาติมากๆให้วิ่งออกกำลังกายให้กลิ่นแรงๆและให้กินพวกอาหารที่เป็นเครื่องเทศของทางอินเดียมันจะมีการกระตุ้นกลิ่นอ่ะ
้ย มาจากธรรมชาติ โอ้โหเฮ้ย ตายแล้ว
เขามีความสุขกับจุดนั้น
ตายแล้ว เออเฮ้ยพลอยยังติดต่อกับน้องเชอรี่อยู่ป่ะ
คุยกันอยู่พี่แต่ว่า
คุยอยู่ใช่ไหมเฮ้ยว่างๆเอาน้องเชอรี่มาเล่าหน่อยดิอยากฟังอ่ะ
น้องน้องน้องเขาทำงานช่วงนี้เขาทำงานอยู่ที่บาร์เออนั่นแหละน้องบอกว่าทีเด็ดนะมันเยอะมากกับซาโจ้คนเนี้ยพวกหนูอะแทบไม่ต้องไปอะไรกับลูกค้าคนอื่นอะได้เงินซาโจ้ใช้อย่างเดียวเลยอะกับแค่การมหกรรมโชว์จักรแลนานาชาติแต่มันบอก
อ๋อเหรอ อ้าย เอาอย่างนี้คือเรื่องนี้ฟังอาจดูตลกนะแต่ถ้าเป็นรสนิยมของเขาเขามีความสุขแบบนั้นอีกอย่างหนึ่งเขาก็ไม่ได้ไปทำอะไรให้ใครเดือดร้อนถูกต้องไหมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ซึ่ง มัน win-win อะต่างคนต่างพอใจแต่ว่าเพียงแค่ว่ามันแปลกใจเท่านั้น กับการที่เสียเงินซื้อ อ่ะแบบเนี้ยแล้วไปทำแบบ เป็นเราตกใจนะอยู่เราก็ สมมติว่ามีใครคนนึงจ้างเราไป เรารู้แล้วเราทำงานแบบไหนจ้างเราไปทำงานที่เราต้องการสมมติเป็นแม่บ้านก็ไปทำความสะอาดถูกต้องป่ะแต่อยู่ๆ
อือหือ
จ้างเสร็จปุ๊บให้เงินพร้อมแต่กลับไม่ต้องทำสิ่งที่เราถนัดแต่ให้ไปชูมือแล้วก็ดมจักแร้เราเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
เชอรี่บอกว่าหนูก็เจอแขกแบบนี้มานะแต่หนูไม่คิดว่าจะมีใครเกินซาโจ้คนนี้แล้วเช่นว่าลูกค้าฝรั่งเอาไปไม่ทำอะไรเลยแค่ขอดมเท้าอ่ะให้น้องอ่ะยกเท้าขึ้นมาแล้วก็คือดมซอกเท้าเอาเท้ามาลูบหน้าแล้วก็เสร็จน่ะก็มี
อืม
ขอกินฉี่ก็มี
อ
คือพวกเนี้ยถ้าไม่ทำแบบที่เขาต้องการอ่ะ
ืม
หำไม่แข็งน้องก็พูดคำเนี้ยพอมันดมของหนูว่าพี่หำไม่แข็งขึ้นมาเลยพูดคำที่ว่าโอ้ตายละ
เออ ไม่สู้ไม่สู้ดิใช้คำว่าไม่สู้ดีกว่าเออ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 
ไม่รู้ เลย
คือต้องบอก
น้องก็ใช้คำตรงมากอ่ะ
บางทีเขา
แล้ว
อาจจะเป็นเขาเรียกว่ารสนิยมแบบนี้เขาเรียกว่ามีความต้องการแบบนี้อันนี้ก็เข้าใจได้แต่ว่า มันก็ไม่ได้ผิดแปลกเพราะว่าหนึ่งเลยมันไม่ได้อันตรายบางคนมีวิตฐานมากกว่านั้นถึงจะมีอารมณ์มากกว่านั้นซึ่งแต่ละคนมีรสนิยมไม่เหมือนกันแล้วแต่ความ เขาเรียกว่าเลเวล1เลเวล2จนไปถึงที่มันแบบ hardcore บางคนแบบชอบซาดิสแบบเรื่องที่พลอยเล่ามาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเห็นป่ะ เรื่องนั้นน่ะน่ากลัวน่ากลัวถึงกับต้องไป
เอออันนั้นน่ากลัวมาก
จบชีวิตตัวเองเลยอันนั้นน่ากลัวแต่อันนี้คื
ใช่อันนั้นน่ากลัว
อน่ารัก
เขาไม่ได้ทำมีพิษมีภัยกับใครพี่แค่เขาชอบในจุดจุดนั้นเขาชอบกลิ่นแรงๆก็น่าจะคล้ายกับคนที่แบบว่าหนูพี่เคยเห็นค่ะผู้หญิงที่ขายกางเกงในใช้แล้วมีปะ
เออ อืมครับครับ
อ่ะใช่อ่ะใช่แล้วมีคนซื้อแบบตัวเป็นหมื่นอย่างเงี้ยอ่ะใช่
อืมประมูลประมูล ประมูลกัน
จนน้องบอกว่าผลิตไม่ทันถึงขนาดต้องใส่แล้วไปวิ่งให้แบบมันมีกลิ่นอ่ะแล้วก็ส่งคือมันจะเป็นความสุขของมนุษย์ในอีกมุมนึงซึ่งหนูมองว่ามันไม่ได้ไปสร้างความหรือทำร้ายใครไง
ก็ เนี่ย
หนูว่ามันยังโอเคกว่าเรื่องที่แล้วที่ว่าถึงขนาดต้องอย่างนั้นนะ
ใช่ฮะ โอ้นั่นน่ากลัว เออเออ
อันนั้นคือน่ากลัว อันนี้คือน้องเขาบอกว่าการเป็นซาโจ้เป็นขวัญใจของบ้านหนูเลยอะทุกคนจะ happy เมื่อซาโจ้มา แล้วทุกคนพยายามจะไว้ขนจักแร้โดยที่แบบว่าชีวิตประจำวันไม่สามารถใส่เกาะอกสายเดี่ยวได้เลยอะคือต้องใส่เสื้อยืด
เอางี้นะ แนะนำให้ซาโจ้นะลองไปที่อินเดียสักครั้งหนึ่งนะไปเดินแถว
<laughs> พี่อะ
street food หรืออะไรเงี้ย
มันจะไม่ไปแข็งใส่เขาหรอก
บอกตรงนะ เดินไม่ทันถึงสุดเรียกว่าสุดทางหรอกซาโจ้หมดแรงตายก่อนแน่ เนาะ
เขา
เออเออ
เออโน้นเดี๋ยวจะบอกเชอรี่ว่าลองแนะนำดูแต่ว่าตอนที่ไปจีนอ่ะประสบความสำเร็จมากแล้วไปตอนหน้าร้อนแล้วจีนหน้าร้อนมันก็คือโค่นร้อนอ่ะแล้วพี่เป้ก็คิดดูว่าผู้หญิงจีนเขาชอบไว้ขนจริงๆนะ
ก็ เออ อ่ะใช่ฮะ
ใช่แล้วก็คือแบบแล้วก็ชอบแบบมั่นใจใส่แขนกุดสายเดี่ยวอ่ะไอ้ที่หนูไปเจอหนูตกใจหนูเคยไปจีนหนูเจอแบบฮะทุ่งหญ้าสวาน่าเลย
ครับ อืม บางทีเขาก็เรียกว่าเป็นแบบสไตล์เขานะบางคนก็
สไตล์ครับบางคนเขาอาจจะแพ้การแว็กโกนถอนหรืออะไรแบบนี้มีคนที่แพ้แบบนี้จริง
ไม่มีเวลาอ่ะถูกต้องคันอะไรอย่างเงี้ยเป็นตอ ครับเออเฮ้ย
ๆงงมากเลย
เอ้าถือว่าเป็นเรื่อง
หนู
คือเป็นเรื่องแปลกๆสักเรื่องหนึ่งก็แล้วกันนะแต่เพียงแค่ว่า มันไม่ได้น่ากลัวมากหมายถึงว่าไม่ได้น่ากลัวถึงขั้นแบบโหวิตฐานโรคจิตหรือแบบจิตวิปริตหรืออะไรเงี้ยไม่ใช่ขนาดนั้นอันนี้แค่มันแค่แปลกเฉยๆเฮ้ย
ใช่
ได้เหรอวะแต่ที่สำคัญเลยคือมึงให้ตังกูด้วยอ่ะเฮ้ย
แล้วยังใช้ฟรีก็ถึงว่าหนูนั่งกินสลัดแล้วก็โยเกิร์ตกับสามีอยู่อะแล้วหนูนึกถึงเรื่องที่มันเล่าอ่ะพี่หนูก็แบบหลุดขำออกมาตรงนั้นแล้วหนูก็แบบนั่งสำลักอยู่ตรงนั้นนะ
เออ คือเอางี้นะ
<laughs> คือมือเพิ่งฟังสดๆแต่หนูทักหาพี่เนี่ยแหละ
เอางี้เพื่อนๆเอางี้นะ
คือหนูนั่งขำทั้งวัน
ลองคิดดูนะผู้หญิงบางคนนะเขาก็ป่าไปมีอะไรแบบเนี้ยนะกลับมาโอ้โหกว่าจะแบบ สุขสมอารมณ์หมายอะต้องใช้เวลาบางทีโอ้ตายแล้วกูเมื่อยมากเลยนู่นนั่นนี่แต่คนนี้ครับ นะใครที่เป็นลูกค้าของซาโจ้หรือเป็นคนที่รู้จักกับซาโจ้นะ โอ้กูปวดแขนมากเลยวันเนี้ย
คุณโยงจักรแล้ค่ะชอบดม
กูยกมือกูยกแขนทั้ง เป็นชั่วโมงเออ
หนู หนูบอกว่าเรื่องนี้มันขำจริงๆพี่ตั้งแต่หนูฟังเฮ้ยมาหนูขำสุดเลยเรื่องนี้
มาครับ เออเออเอาว่างๆถ้าเจอน้องเชอรี่บอกว่าบอกพี่เป้บอกว่าบอกพี่เป้นะบอกว่าอยากจะได้ยินเสียงสักครั้งหนึ่งนะเออเออ
จะพยายามจีบมาให้แต่ว่าน้องเขาจะเข้างานทุ่มครึ่งเลิกก็ตีหนึ่ง
เออเออได้ได้ เออเอาบอก
มันเป็นช่วงทำงานเขา
บอกฝากว่าน่ารักมากนะเรื่องนี้นะครับขอบคุณมากนะโอ้เคแล้วก็น้องพลอยสวัสดีครับขอบคุณมากครับวันนี้
ได โอเคค่ะ ค่ะ ค่ะ